สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ How to Mix Morph ครับรายการที่จะช่วยให้การผสมงูของคุณนั้นง่ายขึ้นนะครับ ปัญหาของคนเลี้ยงงู ballpython นะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าคนที่เลี้ยงมานานหรือเพิ่งเริ่มเลี้ยงทุกคนเป็นเหมือนกันนะก็คือไม่รู้นะครับหรือว่าคิดไม่ออกว่างูที่เรามีเนี่ยจะผสมกับอะไรได้บ้างนะครับหรือผสมกับอะไรแล้วสวยนะครับรายการนี้จะมาช่วยคุณนะครับโดยการที่เฟนเนี่ยจะเลือกงูจากในร้านนะครับมา1ตัวนะครับแล้วก็จะมาแนะนำว่างูตัวนี้ในความเห็นของเฟนนะผสมกับอะไรได้บ้างแล้วก็ผสมกับอะไรแล้วคิดออกมาว่าหน้าตาสวยขายง่ายหรือถูกใจหลายๆคนนะครับถูกใจไม่ถูกใจยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำกันมาได้สมมติว่าเฟนแนะนำมามันไม่เห็นสวยเลยผมว่าอันนี้สวยกว่าได้นะครับแนะนำได้เฟนจะได้มีการอัปเดตความรู้ใหม่ๆไปด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกของเราใน EP นี้นะครับจะมาเริ่มกันด้วย morph พื้นฐานง่ายๆนะครับที่คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักหรือน่าจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับก็คือบัตเตอร์นี่คือบัตเตอร์นะครับเห็นไหม นี่เป็นบัตเตอร์เพศเมียนะครับอ๋อน้องดื้อ สำหรับบัตเตอร์นะครับเนี่ยให้ดูบัตเตอร์ก่อนบัตเตอร์เป็นงูในกลุ่ม Platinum Complex นะครับ เป็นงูในกลุ่มทำงูขาวตาฟ้านั่นเองลักษณะของบัตเตอร์นะครับก็จะมีลายประมาณนี้นะครับมีความเหลืองอ่อนๆเหมือนเนยนะครับตามชื่อของเขาเลยสำหรับบัตเตอร์เนี่ยครับตัวเขาเองเนี่ยเวลาผสมกับยีนอื่นๆนะครับเขาจะให้สีที่อ่อนๆนะครับหรือแบบอย่างเช่นสมมุติว่าเอาไปผสมกับพาสเทลอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้พาสเทลเนี่ยเหลืองขึ้นอ่อนขึ้นแล้วก็สวยขึ้นนะครับ combo ที่เป็นแนะนำนะครับคลาสสิก ใครที่มีบัตเตอร์เนี่ยคิดว่า 80-90% น่าจะรู้อยู่แล้วนะบัตเตอร์มักจะเอาไปทำงูขาวล้วนนะครับก็คือเบลนั่นเองที่เป็นงูขาวตาฟ้านะครับการทำงูขาวตาฟ้าหรือทำเบลเนี่ยทำได้ยังไงบ้างจากบัตเตอร์นะครับหนึ่งเลยเข้ากับบัตเตอร์ด้วยกันเองครับเพื่อทำซูเปอร์บัตเตอร์เนาะ สองเข้ากับในกลุ่ม Platinum Complex ด้วยกันนะครับเช่นโมฮาวีหรือเลเซอร์นะครับก็สามารถที่จะได้งูขาวล้วนตาฟ้าเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่านอกจากงูขาวล้วนตาฟ้าแล้วครับจริงๆมันยังมีการทำเบลอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่อาจจะไม่ได้ขาวล้วนแต่ว่าได้เบลเหมือนกันนะครับที่เป็นตาฟ้าเหมือนกันเป็นงูขาวตาฟ้าเหมือนกันก็คือการที่เราเอาบัตเตอร์ไปเข้ากับ Mystic หรือ Special นะครับจะได้เป็นเบลที่มีเส้นเหลืองๆกลางหลังกลางๆนะครับเป็นขาวล้วนไม่ใช่ขาวล้วนเป็นงูขาวตาฟ้านะครับที่มีเส้นเหลืองกลางหลังก็สำหรับใครที่เบื่อเบลธรรมดาที่เป็นขาวล้วนแล้วก็อาจจะลองเอาไปเข้ากับ Mystic หรือ Special ได้นะครับนอกจากการทำเบลแล้วทำอะไรได้อีกล่ะที่นิยมสำหรับมือใหม่ที่เป็นแนะนำแล้วกันคิดว่าเข้ากับ spider ก็สวยการทำ spider เนี่ยการเข้ากับ spider เนี่ยมันจะได้สิ่งที่เรียกว่า Butter Bee นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูปุ๊บ Butter Bee ก็คือการที่เป็นลาย spider แหละแต่พอเราใส่บัตเตอร์ขึ้นไปเนี่ยสีจะอ่อนลงแล้วก็สวยขึ้นนะครับมีเสียงหลังไมค์นะครับแล้วว่าใส่ banana ต้องบอกก่อนว่าบัตเตอร์เนี่ยครับเวลาไปเข้ากับ banana เนี่ยหนึ่งเลยจะช่วยให้สีของ banana เนี่ยอ่อนลงนะครับแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งเลยนะครับของตระกูล Platinum Complex เนี่ยก็คือ บัตเตอร์เนี่ยจะไปช่วยให้จุดของ banana เนี่ยครับคือปกติ banana จะมีจุดใช่ไหมบัตเตอร์เนี่ยจะไปช่วยลดจุดของ banana ไปกว่า 80-90% นะครับมันอาจจะไม่ได้ 100% อาจจะมีหลุดมาบ้างแต่จะน้อยลงเยอะมากๆใครที่ชอบ banana แต่ว่าไม่ชอบจุดนะครับเอาบัตเตอร์ไปใส่บอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับอีก combo หนึ่งเฟนรู้แล้วเอาไปใส่กับ leopard สวยมากๆบัตเตอร์เนี่ยเวลาไปอยู่กับ leopard นะครับจะทำให้ลายของ leopard เนี่ยมันข้างมันบีบขึ้นสวยขึ้นนะครับเป็นอีก combo หนึ่งที่ทำให้ leopard มีลักษณะของมีมิติของลายที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ใส่กับพวก black pastel หรือ cinnamon ก็สวยเพราะว่ามันจะไปเกลี่ยให้ สีของ black pastel cinnamon ที่มันดำเนี่ยออกไปทางโทนสีออกเทาๆนะครับก็สวยเช่นกันนะครับอีกหนึ่ง combo นะครับที่เฟนแนะนำก็คือการที่เราเอาบัตเตอร์ไปใส่กับเจียชัยหลายๆคนจะเคยเห็นเจียชัยโมแล้วนะครับจะเป็น GHI โมที่เป็นแบบโทนดำๆใช่ไหมแต่การที่เราใช้เป็นบัตเตอร์เข้ากับเจียชัยเนี่ยเราได้เจียชัยบัตเตอร์เนี่ยก็จะได้เจียชัยที่เป็นลายหลังสวยๆเหมือนกันแต่ออกไปทางโทนสีเทานะครับบอกเลยว่าสวยมากๆหรือสำหรับบัตเตอร์ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ ดูแล้วอยากรู้สึกว่าบัตเตอร์เนี่ยมันดีจังเลยมันสามารถเข้าได้เยอะจังเลยแต่ยังไม่มีบัตเตอร์นะครับบัตเตอร์ตัวนี้เป็นบัตเตอร์เพศเมียนะครับราคาที่ 6,500 บาทนะครับก็สามารถที่จะจับจองกันได้นะครับผมสำหรับ คำแนะนำใน EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่มีความเห็นอื่นหรือว่าเคยทำบัตเตอร์ combo อื่นแล้วรู้สึกว่ามันสวยนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับแนะนำมาด้วยเผื่อว่าเฟนจะได้ลองทำในปีต่อไปนะครับหรือว่าใครที่อยากจะได้งู morph ไหนให้เฟนมาทำคลิปแบบนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับเฟนจะมาทำคลิปให้นะถ้าเฟนมีงูโอเคประมาณนี้ครับผมบ๊ายบาย